สวัสดีครับ ผมมาดู ผู้ติดตามของตัวเองกันนะครับ ตอนนี้ผมก็จะหาช่องตัวเอง หรือนี่นั่นเองนะครับ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ What the fuck อ๋อนี่โอเค นี่ไงฮะ93 คน โอ้ my god วู้ ขอบคุณมากครับ โอเค เรามาดูคลิปใหม่ล่าสุด ดู ขอบคุณมากครับ ตอนนี้ผมไปละ